ทางสามแพร่งครับเรื่องนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอาถรรพ์จริงไหมครับพี่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยสนใจมากเกี่ยวกับเขาเรียกว่าถ้าทางจีนเขาเรียกว่าอะไรนะศาสตร์ฮวงจุ้ยเนาะ
ครับ
ตามความเชื่อของคนไทยมีความเชื่อว่าทางสามแพร่งเนี่ย เป็นทางที่สัมภเวสี
อืม
หรือว่าวิญญาณต่างๆที่ตายโหงหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น ที่อโคจรน่ะมักจะเป็นร่องลอยแล้วก็ไปลอยอยู่สถิตอยู่ตามทางสามแพร่ง
ครับ อืม
สังเกตดูไหมว่าความเชื่อของคนไทยเนี่ย
อืม
เวลาเขาสะเดาะเคราะห์ หรือว่าเวลาเขาทำพิธีอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอากระทงเครื่องเส้น
อืม
ทำเครื่องเส้นเครื่องไหว้ไปวางทิ้งไว้บริเวณทางสามแพร่งเพื่อสะเดาะเคราะห์
ครับ อืม
แล้วก็ทิ้งทุกโศกโรคภัยไว้ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็มีความเชื่ออีกว่าบริเวณทางสามแพร่งเนี่ย ถ้า เผอิญว่าบ้านใครนะไปอยู่บริเวณนั้น
อืม
เขาเรียกว่าทางผีผ่าน ถือว่าเป็นทางที่มีพลังงานลบแล้วก็มักจะเจอกับเหตุการณ์ไม่ดีคนในบ้านอาจจะเจอเขาเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าอาจจะล้มป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยได้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของคนเราตั้งแต่โบราณมาแล้วว่า
อืม อืม
ทางสามแพร่งเนี่ยถ้าเรามองในทางที่ เป็นทางวิทยาศาสตร์
อืม
มันจะเป็นทางที่เหมือนตัวทีใช่ไหม
อ้อ
พอทุกอย่างมาบรรจบกันเนี่ยรถลาคนสัญจรเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายใช่ไหมครับน้องชิ
อ๋อใช่ๆๆ
เพราะพอมาปุ๊บมันมาบรรจบกันถ้าขับเร็วหรือว่าถ้าอะไรเงี้ยมันมีโอกาสจะประสบอุบัติเหตุก็เลยเป็นทางที่เขาบอกว่าเป็นทางที่มีพลังงานลบ
อืม
แล้วทีเนี้ยทางด้านถ้าพูดถึงหลักฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยถามว่ามีทางแก้ไหม
อืม ครับ แก้ยังไงครับ
เขาบอกว่าสินแสหลายๆคนก็ มีตำราหลากหลายมาบอกว่าอาจจะใช้กิเลน
อืม
ในการแก้คือนำไปวางไว้ตรงจุดนั้นตรงทางเข้าหรือว่ามีหลากหลายวิธีการแต่วิธีที่พี่ได้ยินคนที่เป็นเขาเรียกว่าสินแสพูดถึง
ครับ
ตรงกันมากที่สุดคือ ใช้กระจกแปดเหลี่ยม
กระจกแปดเหลี่ยม
ไปติดที่หน้าประตูบ้านที่อยู่ตรงทางสามแพร่งเพื่อจะสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป
อืม
แล้วก็ป้องกันของไม่ดีไม่ว่าจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีของที่มองไม่เห็นเนี่ยเข้ามาในบ้านได้
อืมๆ อืม
เพราะว่าคือมันจะคล้ายๆกันแหละความเชื่อคนไทยจะเรียกว่าทางผีผ่านนั่นเอง
อืม
แล้วก็มีความเชื่อว่าใครดวงไม่ดีดวงตกเนี่ยถ้าเดินไปทางนั้นเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะคนที่ท้องแก่เนี่ยวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่บริเวณทางสามแพร่งมักจะเกาะติดตามเพื่อ จะเกิดชิงมาเกิดนะแอบมาเกิดกับคนที่ท้องที่ดวงตก
อืม
แล้วทีนี้เด็กเขามีความเชื่อว่าเด็กที่มาเกิดกับคนท้องอ่ะโดยที่ไม่ได้มาจากเขาเรียกว่าเหมือน ถ้าเรามีความเชื่อแบบโบราณคือก็จะถึงกำหนดเนาะมาเกิดแต่ถ้าเป็นทางสามแพร่งแล้วมีวิญญาณพวกเนี้ย
อืม
เกาะมาเกิด ทำให้เด็กคนนั้นจะเป็นเด็กก้าวร้าว คือคำว่าทางสามแพร่งเนี่ยจริงๆแล้วที่พี่เคยได้ยินมาเนี่ยมันมีสองอย่าง
อืม
ทางสามแพร่งทางบก
ครับ
กับทางสามแพร่งทางน้ำ
อืม
ซึ่ง เคยคุยกับผู้รู้บอกว่าทางสามแพร่งอย่างไหนร้ายแรงกว่ากัน
ครับ
เขามักจะบอกตรงกันว่า ทางสามแพร่งทางน้ำน่ากลัวทางบกซึ่งพี่ก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงหมายถึงว่าบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำลำคลองเนี่ยแล้วเป็นลักษณะสามแพร่ง
อืม
คือมีลำคลองที่มันพุ่งตรงมายังบ้านเลย
โอ้
แล้วจากประตูบ้านเนี่ยพอพุ่งตรงมาทางบ้าน
ครับ อืม
ดันประตูบ้าน ไปทะลุประตูออกหลังบ้านถ้ามีทางออกหลังบ้านยิ่งแย่ใหญ่เลย
อ๋อครับอืม
เป็นความเชื่อที่แบบว่ามันจะเขาเรียกใครอยู่ตรงนั้นก็จะมักจะมีปัญหาไม่ราบรื่น ไม่เจริญแล้วอาจจะถึงขนาดวิบัติชิบหายได้
อื้อฮือ
ก็ถึงบอกว่าเขาจะเลยมีทางแก้ต่างๆมาแก้ฮวงจุ้ยตามความเชื่อนั่นเอง
อืม
แต่ถ้ามองทางสามแพร่งทางบกเราจะมองเห็นนึกภาพรูปตัวที
ครับ
ใช่ไหมเป็นถนนที่มันเป็นสามแพร่ง
อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืมแล้วทีนี้เนี่ยทางสามแพร่งเนี่ยผมเห็นฟังเรื่องผีต่างๆนานาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ทำเลที่ไม่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือหอพักหรือไม่ก็โรงแรมห้องที่เป็นทางสามแพร่งอันเนี้ย
ใช่
พี่แรกมองยังไงครับ
ก็มันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่ามันมีน้องคนหนึ่งเนี่ยไปเช่าโดย
อืม อืม
คนรุ่นใหม่จะไม่สนใจเลย
อืม
ไปเช่าหอพักหอพักหนึ่งซึ่งน้องบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าทางเข้าหอพักเนี่ยมันก็เป็นทางตรงเข้ามาเลย
ครับ
แล้วตรงกับห้องน้องพอดีเลย
อืม
แล้วทีนี้พอมองไปด้านนู้นอ่ะมันจะเป็นแบบทางแยก ซ้ายขวาเนาะเท่ากับนั่นแหละคือตัวทีนั่นแหละคือทางสามแพร่ง
อืม
แล้วมันตรงพุ่งมาตรงประตูห้องพอดี
เป๊ะเลย
ใช่แล้วทีเนี้ยประตูห้องน้องพอเปิดเข้าไปอ่ะ มันจะยาวไปถึงข้างหลังข้างหลังจะโผล่ไปตรงระเบียงที่ตากผ้า
อืม
ประตู ข้างหน้ากับประตูหลังทะลุตรงกันโอ้โหโป๊ะ
โอ้โฮ
นั่นคือทางผีผ่านแบบ 100% แล้วที่น้องบอกว่าน้องก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเลย
อื้อฮือ อืม ครับ
จนกระทั่งพอน้องมาเช่าอยู่เนี่ยน้องเริ่ม รู้สึกว่า เวลาน้องนอนหลับเนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ย มาอยู่บริเวณในห้องที่น้องพักอยู่
อืม
แล้วก็บางทีก็จะฝันอะไรแปลกๆแล้วทีเนี้ยจนกระทั่งน้องเริ่มบางทีได้กลิ่นเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าเริ่มได้กลิ่น
ครับ อืม
เริ่มได้ยินเสียงเริ่มฝัน
อืม
บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ เริ่มรู้สึกว่ามันนอนไม่ได้นอนยากมากๆน้องก็เลยเอาเรื่องเนี้ย
อ๋อ อืม
ไปเล่าให้กับคนรู้จักฟังเขาก็เลยแนะนำให้รู้จักสินแสบอกว่าให้สินแสมาดูสิ
อืม
เผื่อที่จะแก้ไขได้บ้างพอสินแสมาดูปุ๊บมาที่ห้องน้องบอกว่าโอ้โหทางผีผ่าน
ครับ อื้อฮือ
เป็นทางสามแพร่ง 100% ก็เลยให้น้องเนี่ย
อืม
มีทางแก้2อย่าง1ถ้าสะดวกย้ายเลย
อืมง่ายสุดเออ
ย้ายซะ แต่ถ้า2คุณไม่สามารถจะย้ายได้
ครับ
คุณต้องทนอยู่หรืออยู่ต่อไปเนี่ย ให้เอากระจกแปดเหลี่ยมมาติดอย่างที่บอก หรือไม่ก็อาจจะเป็นกิเลน
อืม อืม
มาวางไว้บริเวณในห้องเพื่อแก้ฮวงจุ้ย
ครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งมันยากมากคือสินแสจะบอกว่าให้เอาคนปีนักษัตรนี้มาอาศัยอยู่ด้วยโอ้อันนี้ยาก
อืม
เพราะ ต้องเป็นนักษัตรที่เขากำหนดขึ้นมาประมาณถ้าพี่จำไม่ผิดประมาณ4นักษัตรซึ่งไปแก้ฮวงจุ้ยแบบว่าทางผีผ่านหรือว่าทางสามแพร่งนี้
อืม โอ้ยากยากอืม
ยากนี่ยากง่ายที่สุดก็คือว่าย้ายออก
อืม
2ง่ายรองลงมาก็คือว่าหาซื้อกระจกแปดเหลี่ยม
อืม
ซึ่งทำพิธีการคือเรียกว่าเบิกเนตรแล้วเนี่ยมาปิด
ครับอืม
ก็เป็นวิธีการแก้ฮวงจุ้ยแบบความเชื่อของทางลักษณะฮวงจุ้ยของจีนเนาะ แล้วของไทยก็คือส่วนใหญ่ทางไทยเราจะบอกว่าให้ย้าย
อืม
ทางไทยเนี่ยเขาจะไม่เลือกทางที่ตรงกับทางสามแพร่งในการสร้างสถานที่ก่อสร้างห้างร้านบริษัท
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเลี่ยงเลยเขาจะดู
อืมโอเคครับมาถึงมีเรื่องเล่าให้เราได้ฟังกันไหมครับ สำหรับเรื่องของทางสามแพร่ง
ก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่สัญจรนี่แหละว่า
อืม
ถ้าใครดวงตกลมเพลมพัดเนี่ย แล้วเผอิญเนี่ย ไปเหยียบ เครื่องเส้นที่เขาชอบเอาไปวางไว้เนี่ย
อืม
มักจะซวย
อืม
มักจะโดนตามมามักจะเห็นผี
อืม
โดยที่ยิ่งไปเหยียบเครื่องเส้นที่เขาต้องมาแย่งกันกินน่ะนึกออกไหมเหมือนเราไป ขัดความอิ่ม
อืม โอ้โฮเออ
ของเขาอ่ะ
ครับ
ก็มีน้องคนหนึ่งที่ เคยมาเล่าน่าจะเคยเล่าในรายการด้วยว่าเป็นคนขับแท็กซี่
ครับ อา
ทีนี้ด้วยความที่ว่าก็ห่วงรับผู้โดยสาร
ครับผม
มาถึงทางสามแพร่งแล้วทีนี้ ผู้โดยสารเรียก
ครับ
แล้วก็ถอยรถ แล้วดันไปเหยียบกระทงเครื่องเส้น
โอ้โฮ ไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
เออครับ
แล้วก็ไปส่งผู้โดยสารในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งพอขากลับ ก็เต็มๆเลยโดนหลอกมาตลอดทาง
อืม อืม
เห็นผีนั่งอยู่หลังรถ
อือฮึ
เห็นผีเกาะกระจกข้างรถคือตามมาเป็นพรวนนะเกาะแท็กซี่จนน้องเขาเนี่ย
ครับ
ต้องเลี้ยวรถแท็กซี่เข้าไปในวัด
ครับ
แล้วก็ไปขอนอนที่กุฏิพระจนเช้า
อืม
แล้วต้องไปเขาเรียกว่าไปทำบุญทำสังฆทานไปขอขมา
อืม
ไปเอาทำกระทงเครื่องเส้น ไปวางไว้แทนที่อ่ะเหมือนประมาณว่าเขายังกินกันไม่อิ่มแต่คุณไปเหยียบ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่มาบอกให้ฟังคร่าวๆว่าเคยมีน้องเจอลักษณะแบบนี้กันแล้วพี่เชื่อว่าคนที่ขับรถกลางคืนหรือว่าบางทีคนไม่ได้ตั้งใจไปเหยียบเครื่องเส้น
อืม
มีเยอะนะ
อืมใช่
อาจจะไม่เห็นก็ได้เพราะบางทีมันเป็นเสาไฟนะ
ใช่ ใช่ครับ
เสาไฟแล้วเอาไปวางไว้แอบเสาไฟบางทีคนก็ไปยืนอาจจะรอรถอาจจะทำอะไรแล้วไม่เห็นไปเหยียบเขาให้
อืม
นั่นแหละก็อาจจะเป็นเจอเรื่องราวแปลกๆได้
ก็เป็นอาถรรพ์ของทางสามแพร่งนั่นเองนะครับ
ครับ